มน่าสนใจดีนะ โอ้โห อยู่แล้ว นั่นนายหมายถึงใครน่ะ ฮะ ช่วยตอบฉันทีสิ เกิดอะไรขึ้น เอาละ พวกนายกำลังหมายถึงอะไรกันน่ะ ไปไกลๆเริ่ม โมโหแล้วนะ อ้าวอ้าวอ้าวเปิดศึกไอ้นี่ ได้เวลาเป็นผู้เล่น toxic อย่างเต็มตัวแล้วสินะ ควายโง่ แย่งอะไรกูทำส้นตีนเลยเนี่ย อ้าวหรือเฮียอะไรสัตว์ ห่วยจะให้ยาโอหาผ้าหาแม่มึงไอ้สัตว์ อะไรอะไรเออเออ หรือว่าหรือว่า ไอ้โง่เอ้ยโอเคไปเลยสัตว์ เอาละ ตอนนี้ ถึงฉันจะไม่รู้เหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็นะ โอ้แค่ อีเค อีเค มาเลยหนุ่มน้อย ว้าว ว้าว เฮีย มาดิ เฮ้ยมาเลยเออเก่งจริงก็ขวา
เดี๋ยวออก carry เอง
เจ้านาย ว้าว shit อ้ายื้อไว้ยื้อไว้นายต้องแข็งแกร่งกว่านี้ใช่แล้ว
ทำได้แล้วอยู่
ว้าว นายนี่มัน แข็งแกร่ง เชื่อ แก แกเป็นตัวอะไรกันแน่
เลยอยากชอบเลย
เฮ้ย แก เป็นตัวอะไรกันแน่ โอเค นาย จะแข่งกันไปแล้ว นั่น
อีกอีกอีกกลับมาเข้ามากูว่า
มันมันมา
Oh shit
เออสิ
Oh shit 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 No God please no
ที
กลับมา มึงลงริมมึงลงหลุมมึงไปเถอะ ไม่ต้องมาต่อยน้ำพวกกูหรอก
กลับมาแบก เอาละกู เฮ้ย นี่นาย นายสำนึกผิดแล้วอย่างนั้นเหรอ อะไรกันเจ้านี่ ใครไม่รู้เข้าไอดีผมบ้านะ อืม อืม อืมเออ นายนายช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะฮะ มันเกิดแล้ว ใจเย็นๆนะกูชนะมันอยู่แล้ว
มึงโชว์ดิ
มึงรอปลากูดิ
ปลามึงอยู่ไหนปลาอยู่ในมือมึงแล้ว
นี่ไง เนี่ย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  เฮ้ยอย่าแย่งดิ กูก็เป็นคนทำเกมคนเดียวโอ้ มึงเออเปล่าวะ เสียลมว่ะ ตุ่ม บูม เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันเห็นพลังบางสิ่งบางอย่าง ชิ ฟิตจิตสัมผัสสินะ บ้าน่ะถอยดีกว่า โอ้ฉันโดนดึง แข็งแกร่งเจ้าพวกนี้มันอะไรกัน อ้า บุ๋ม เฮ้ยนายเอ็ดเร็ว โอ้นายสุดยอดเลยใช่แล้ว นั่นแหละนั่นแหละไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตามอะไร
ฮะ อุ้ยแข็งแกร่งว่ะ
มันไฟแล้วนะมึงต้องกลัวหรอกมันใส่ไปแล้ว
ตาย
เอ้ยแต่โอ้บอมไม่ตี
ทำไมวะทำไมที่กูเข้าแม่งก็ตีกูจังเลยไอ้เหี้ย ตึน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  ตึน ไม่ไม่โดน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 
แบงค์มาตรงนี้แบงค์มาตรงนี้มามา
ตึนตึนโอ้ shit กูมีไฟเนี่ยว่ะ อืมจิ้มจ้วง
ตีแรงเปล่าตีแรงเปล่ากูตีแรงเปล่า
damage มาจากกูทั้งนั้นน่ะ หยุดเรียว comeback แล้วกูอะ เตือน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 ถอยไป โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูอ่ะ
โอ้โหไอ้แบงค์ไอ้ แม่กูเหี้ยอะไรมึงนะเอามัน
ซาวารุโดทันเว้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาโดนทำไว้ละมึง เอาโดนทำไว้ละมึง
มันมึนอะไรของมันวะ อย่าไปสนใจเลยเลนการมาบวกดีกว่า ไปแล้วพี่น้อง บุ๋ม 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 เฮ้ยเฮ้ยหายอ่ะ บุ๋ม บุ๋ม โอ้ บุ๋มเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โอ้
ไม่ใช่ว่าติดได้รับตายนะไอ้เวร
กู กูรันวงการ
กูส่งไปได้จริงว่ะ
ฮะ
ส่งไปได้จริงว่ะ
คืออะไรวะ มึงกำลังหมายถึงอะไร
ไอเอสเรียวเอสเรียวเอสเรียว
ทำไม
ส่งไปดิ
ใช่บอกแล้วมันกำลัง ไบโพล่า อุ้ย มันมา เสียนตีฟรีด้วยเนี่ย
พอแล้วนะ
ไม่เอาอย่าไปเอากูเสียกูปานตีไปแล้ว
นายกลัวของนายนะ ที่นายกลัวมันอย่างนั้นน่ะ
กูว่าเฮียกูปล่อยอันตีไปละ
จะไปกลัวสิ
เมื่อกี้อันตีกูอุตส่าห์พายาโซโอะไปจมน้ำแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ว้าว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม เราชนะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ว้าวตกใจ
นี่มึงดันเอ็กคิวมึงพูดมึงพูดจริงกับกูเนี่ย
เออ ว้าวชิต
นี่มึง
<laughs> ตายหาละไอ้เหี้ย ไอ้เล่นเอ็กกู เฮ้ยผีพายมาหลบ น่าอย่ามาพลาดโดนปลาฉันก็แล้วกันนะ บุ๋มนะ ฉันจะพานายไปจมน้ำเลยแหละ แดนทำส้นตีนอะไรแล้ว เล่นเล่นโง่ไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> เออ ตึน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  ว้า เก่งเก่งจริงๆไอ้พวกนี้ โอ้ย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  โหโคตรแหลกเลยเชี่ยเกมน่าโง่อีกอะ อยากจะใช้ซาวาลูโดกับแกนะเว้ย
ฆ่ามันต่อฆ่ามันต่อเก่งคุ้งฆ่ามันต่อ
มาถ้าเก่งจริงน่ะ ฉันจะต่อให้แกก็ได้นะด้วยพลังแค่นี้ของฉัน โอ้ โอ้
อะไรวะ
ฉันก็รอนายกด X เหมือนกันนะ ตกใจเลยเฮีย โอ้ ซาวาลูโด
ไหน
อ้า เชิญน่ะ เฮ้ยเลิกแหลกดิ เฮ้ย โคตรเอาเลยอ่ะ นี่แหละทีมที่ต้องการ จากเกมหลังมือเป็นหน้ามือเลยล่ะนะ จะเจอกูบุ้มจะเจอกูบุ้มชิบหายละ ลาก่อนเพื่อน
มันในช่วยตะเกียงอ่ะ
อ้าจะโดนลุมคนเดียว มึงมามึงมา บุ๋ม บุ๋ม แป๊บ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 เอ้ยยังทำที่อะไรสัตว์
เฮ้ยอู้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 
โอ้
ครับครับครับ
เฮ้ย ไอ้พวกเด็กเป็ดเอ้ย
ไหนไหน ไหนอีกไหนไหน อีกไหนไปอีกไหนใส่ใส่นั่นไป
อืมเล่นทีเผลอวะ <laughs> ตกใจเลยอ่ะ ฟิว โดนใครหรือเปล่าโดนใครหรือเปล่า
โดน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 ลมโดนลมอื้อ
ว้าว
โอ้โหเหี้ยลมลมลมตัดไอสัตว์เห็นไหมวะ
ฟิว อ่อนหัดหน้าจะมาใช้ skill กับเทพอย่างฉันน่ะ ลุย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  กูโดนใครมากูก็ไม่รู้หรอก
มุมสวยสัตว์มุมสวยแต่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ฮ่า
ลาก่อนแบงค์
มาได้ ขา อย่าไปยอม ไอ้พวก ลูกตุ๊ดทั้งหลาย ไม่โดนเฮียอะไรด้วย
กูบอกตีไงกูบอกตีไงอุ้ยที่ผ่านแล้วแบงค์คุง
โอ้โห
มึงก็แรงเหมือนกัน
ใจเย็นว่ะ โอกาสที่จะชนะก็มีอยู่ โอ้ย ตกใจ
ถ้าจริงถ้าถ้าฆ่ามันได้อย่างทีมันก็ถ้าฆ่ายีกับไอ้นั่นได้กูบอกเลย
เฮ้ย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 
ยียีถ้าฆ่ายีกับเซน่าได้กูบอกเลย easy
มาบุ๋มบุ๋มบุ๋มเฮียอะไรตรงนี้เนี่ย
คิดช้าจังเว้ยเร็ว ตีเร็วกว่านี้แล้วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เอาละ เฮ้ยเฮ้ย กูคนเดียวพอไอ้ไอ้เฮียเนี่ยกูคนเดียวพอ
โลบ้านั่น
ว้าว หมุนที่หายเลย สัตว์มึงไม่ต้องหนีไปไหนหรอก วู้ กูหลบทุก skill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  เอ้ย
สวยแบงค์คุง
กูคนเดียวพอกูคนเดียวพอกูคนเดียวพอ ว้าว นี่นายแข็งแกร่งดีนี่นะ กูกดคนเดียวพอไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกดทั้งสองคนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราจะให้เคนปลุกคนเดียวไม่ได้ ชิปหายละ โอ้โหเหี้ย เชี่ย
อะไร
เชี่ย เชี่ย
แพ้อะไรเหี้ย
ยัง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 
แพ้อะไรเหี้ยคีบดาร์ฟมาแล้วเห็นไหมนะ
เฮ้ยถอยดิไอ้ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมันจะบอลมันจะบอลมันจะ
โอ้ไอ้หนุ่มเอ้ยใช่นายทำได้คนเดียวนายก็เอาตัวอยู่
เฮ้ย นั่งมันมึงเอามึงเอาให้ได้
สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด เอาละ
ไอ้สัสอันตีมึงทันปะไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันแพ้ละ มึงกันไม่ไหวหรอกแค่มันห้าคนอะ
ทันเดี๋ยววะ
ถ้ามีอันตีก็ว่าไปอย่าง
ทันทันทัน
อะไร อะไรของมึงมึงเข้าไปทำไมอะ
<laughs>